สวัสดีค่ะ I am Jadee กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจาดีจะทำเมนูคุกกี้จิงเจอร์เบรดคุกกี้ตัวนี้ธรรมดาส่วนผสมหายากแล้วก็แพงมากค่ะ แต่ว่าจาดีปรับประยุกต์สูตรให้ง่ายใช้น้ำผึ้งค่ะมาเคี่ยว แล้วทำง่ายมากเลย เพราะว่ารูปออกมานะคะ ใช้น้ำตาล Royal icing วาดออกมาแล้วสวยน่ารักมากเลย นี่จะทำเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น gingerbread น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ทำตอนช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะ ฟินอร่อยสุดๆเลยพูดขนาดนี้แล้ว อยากทำกันหรือยังคะงั้นก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกเลยค่ะ จาดีจะใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลโมลาสค่ะ หาง่ายแล้วก็ถูกกว่าเยอะเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายละเอียดค่ะ คราวนี้เราจะเปิดไฟค่ะ เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็ คนๆๆจนน้ำตาลละลายเข้ากับตัวน้ำผึ้งค่ะ จาดีใช้น้ำตาลทรายละเอียดนะ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายที่เม็ดหยาบอะค่ะ เขาจะละลายเข้ากันได้ยาก เดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินแล้วจะเหนียวเกินค่ะ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ระหว่างรอน้ำตาลละลาย จาดีใส่เป็นซินนามอนค่ะ ผงขิงค่ะ หาซื้อได้ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่หรือช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ allspice ค่ะ ตอนนี้กลับมาใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ แล้วก็คนจนทุกอย่างละลายเข้ากัน ก็ใช้ได้ ตอนนี้น้ำตาลละลายส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้ ใส่เนยเค็มลงไปเลย เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ อย่าเอาเนยเค็มเย็นๆมาใส่นะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็คนส่วนผสม นี่ เห็นไหมเขาจะฟูๆแล้วสีจะเปลี่ยนจะคล้ายๆน้ำตาลของเกาหลีใน Squid Game พอเขาฟูได้ที่แล้วคราวนี้เราก็ใส่เกลือค่ะ คน เนี่ยสูตรนี้ง่ายไหม ส่วนผสมก็หาง่าย ไข่ไก่จะดีจะตีลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในส่วนผสมมาเขาร้อน ถ้าลงไปตุ๋มเนี่ยเขาจะคนเข้ากันได้ยาก แล้วก็ค่อยๆใส่ เดี๋ยวไข่เขาจะสุก คนเลย สุดท้ายก็ร่อนแป้งลงไปค่ะ ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวจะดีคนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วมาดูเนื้อแป้งกันค่ะ ตอนนี้ค่ะจะดีใช้ไม้พายนวดยังไม่ได้ใช้มือเลยนะ จนเป็นแบบนี้แล้วลองใช้นิ้วจับดู คราวนี้ค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เป็นเนยร้อนทุกอย่างร้อนใช้มือนวดได้เลย จะดีจะเทลงบน ที่นวดของจะดี แล้วสูตรนี้ค่ะจะเป็นสูตรที่เอาทุกอย่างไปต้มมาค่ะในช่วงแรกเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวไฟตัวอะไรทุกอย่างอะค่ะทุกครั้งเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นพอเสร็จแล้วเราจะใช้มือนวดเพื่อเช็คเนื้อแป้งว่าเนื้อแป้งโอเคหรือยังได้หรือยังค่ะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกเขาแฉะเกินไปเราสามารถใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ร่อนๆๆเพิ่มไปอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็นวดจนเรารู้สึกว่าเขาโอเคแล้วไม่เหลวเกินไปแต่ก็อย่าให้แข็งเกินไปนะคะ นี่ของจาดีเพิ่มแป้งไปอีกนิดนึงเดี๋ยวมาลองปั้นดู นี่ โอเคปั้นให้สวยเนียนกริ๊กแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วเขาจะเนียนกิ๊กแบบนี้เลยนะดึงออกมาแป้งจะเป็นแบบนี้เป็นยืดๆจะไม่เหมือนแป้งคุกกี้ธรรมดาทั่วไปนะคะสูตรนี้แหละทำง่ายมากเดี๋ยวจาดีขอนวดนิดนึงนะคะไปดูการขึ้นรูปกัน สวยแล้วที่จาดีได้ แบ่งครึ่งได้เลย แล้วคราวนี้ค่ะจาดีมีเป็น แผ่นรองโอบหรือว่าใครใช้เป็นกระดาษไขก็ได้นะคะได้หมดเลย เอาเนื้อแป้งที่เราได้ วาง ใช้ที่นวดค่ะนวดให้ได้ความหนา6เส้นประมาณนะคะถ้าใครมีที่นวดที่วัดขนาดได้เหมือนของจาดีจะสบายมากเลย โอเคขอรีดก่อนนะ โอเคได้แล้วคราวนี้ค่ะตรงที่เกินออกมา ตัดออกนิดนึง แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งปิดเอาไว้อันนี้จะเป็นการขึ้นรูปที่จะได้ไม่เลอะแป้งค่ะแล้วขึ้นรูปแบบนี้จะทำให้ขนมเรานะทำง่ายขึ้นอีกเยอะเลยไม่ต้องหมักรอแป้งด้วยล่ะได้เสร็จแล้วเราก็ยกลงถาดเลยเอาเข้าตู้เย็นค่ะเซตไว้ประมาณ30นาทีนะคะเดี๋ยวจาดีทำแบบนี้ทั้ง2อันเลยค่ะ โอเคเสร็จอีกแผ่นหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ยกขึ้นเลย ครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ คราวนี้มาตัดคุกกี้กัน จาดีมีคุกกี้คัตเตอร์ค่ะ นี่เป็นน้อง gingerbread น้องผู้หญิงผู้ชายแบบนี้ หรือว่าใครมีรูปอะไรก็ได้เลยนะคะ ก็นำตัว แผ่นคุกกี้ แป้งโดที่เราทำไว้เปิดออกมานี่ เขาจะเปิดได้แบบนี้เลย เนี่ยเนียนกริบเลย แล้วก็เปิดอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ ตอนแกะคุกกี้จะได้แกะง่ายๆ พลิก แล้วก็เปิด คราวนี้สองด้านก็ไม่ติดแผ่นละ นี่ไงเนียนกริบ ใช้ตัวที่ตัดแบบนี้นะ แล้วใช้เป็นอุ้งมือนะคะ กดลงไปทางอุ้งมือเลย ปึ๊บ พอกดได้แกะเขาขึ้นมา มันเป็นแบบนี้เลย ไป วางค่ะ ก็กดให้เขาลงไปข้างล่าง แล้วก็นำตัวแผ่นตัดอันนี้ ไม่ใช่แผ่นตัดสิ นำลายอันนี้ ก็กดตัด แล้วก็ค่อยๆยกขึ้น ฟึบ นี่ออกเป็นแบบนี้แล้ว อันนี้จะ ยกขึ้นง่ายเพราะน้องเป็นโค้งๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็ตัดให้หมดเลยที่เหลือค่ะ ยกขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 1สูตรได้ออกมา2ถาดแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเอาเข้าอบกันค่ะ เข้าเตาอบใช้ไฟ 175 องศานะคะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ คุกกี้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ของจาดีอยู่ที่ 20 นาทีเลยค่ะ เอาออกมาแล้วก็พักให้เย็น เดี๋ยวระหว่างพักให้เย็นค่ะ เรามาทำ Royal icing กันนะคะ Royal icing ค่ะ ก็จะใช้น้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลไอซิ่งนี่ทำร่อนก่อนนะคะ อันนี้สำคัญมากเลย ไม่อย่างนั้นจะเป็นเม็ดๆค่ะ แล้วตอนที่เราวาดรูปเนี่ย จะวาดรูปไม่ smooth ไม่เนียนค่ะ ตามด้วยไข่ขาวผงค่ะ จะดีร่อนไข่ขาวผงเหมือนกัน คนสองส่วนผสมให้พอเข้ากันนิดหน่อยค่ะ ไข่ขาวผงกับน้ำตาลไอซิ่งตอนนี้เข้ากันแล้ว มองเห็นเป็นสีครีมๆเข้ากันแล้ว จะใส่ในส่วนของน้ำเปล่า น้ำเปล่าอย่าใส่ทีลงทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวจะแก้ไม่ได้ ใส่ค่อยๆใส่ครึ่งนึงก่อนแล้วลองคนดูค่ะ จะไม่ตายตัวนะคะ มากหรือน้อยแล้วแต่ว่าเราวาดในส่วนไหนค่ะ ลองคนชอบเหนียวขนาดไหนก็ได้เลย ของจาดีค่ะ ใช้เหนียวขนาดนี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผสมสีแล้วจาดีใช้เป็นสีน้ำ เพราะฉะนั้นจะมีของเหลวที่เป็นสีน้ำลงมาอีก เอาเหนียวไว้ก่อนเลยค่ะ สีแรกจาดีทำสีขาวค่ะ ถ้าใครไม่มีสีขาวใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งธรรมดาก็ขาวแล้วนะ โอเค ได้สีขาวแล้วค่ะ ได้สีออกมาแล้วค่ะ คราวนี้ก็มาวาดกัน จะวาดตามลายก็ได้นะคะ หรือว่าจะถมเลยก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูคุกกี้ขนมปังขิงค่ะทำน่ารักง่ายเหมือนที่บอกไหมคะเดี๋ยวจะดีให้ดูนี่ ออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ส่วนผสมหาง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงทำขึ้นรูปง่ายเลยล่ะใครที่เป็นมือใหม่หัดทำแล้วอยากลองทำขนมปังขิงเพราะว่าหาซื้อแล้วแพงนะคะลองทำดูได้เลยค่ะวาดรูปเพลินสนุกมากเลยทำแล้วก็อย่าลืมส่งรูปให้จาดีดูบ้างนะคะแล้วก็เมนูหน้าใครอยากจะให้จาดีทำเมนูอะไรหรือว่ามีไอเดียเก๋ๆอะไรก็บอกจาดีได้เลยนะคะวันนี้จาดีขอตัวไปแล้วล่ะกับขนมปังขิงให้ดูแม้ว่ากรอบจริงเหมือนที่บอกหรือเปล่า กรอบกรุบเลยไปแล้วนะบ๊ายบาย